สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ pine script 101 นะครับ EP นี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับฟังก์ชัน strategy นะครับ ก็ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาขอเริ่มเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเปิดตัวเดิมครับ คลิกที่คำว่า Py Editor นะครับ เสร็จแล้วกดคำว่า Open แล้วก็กดคำว่า New Strategy นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มาครับสำหรับวันนี้ตัว strategy นะครับ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับตัว RSI strategy นะครับ เป็น RSI strategy แบบง่ายๆนะครับ ก็คือเมื่อแตะโซน oversold หรือแตะโซน overbought ก็จะเป็นจุดเข้าแล้วก็จุดขายนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้ทั้งหน้า sell แล้วก็หน้า buy นะครับ โอเค ก็พิมพ์ RSI strategy นะครับ overlay เท่ากับอันนี้เพื่อจะมา plot ตัว RSI นะครับ เพื่อมาเช็คว่าที่เราเขียน strategy ไปมันถูกไหมครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะสร้างตัวแปร RSI ขึ้นมาเป็น TA RSI เรียก close แล้วก็ค่า default 14 ก็คือ range ของ RSI ทับ14 นะครับ แล้วฝั่ง long condition นะครับ เป็น TA crossover นะครับ ฝั่ง long condition ก็จะเป็นเมื่อ RSI มันลงมาต่ำกว่าโซน oversold นะครับ ก็เป็น RSI นะครับ แล้วกลับขึ้นมายืนเหนือโซน oversold ได้ ก็คือโซน oversold เท่ากับ 30 นะครับ TA crossover ก็หมายถึงว่าเมื่อเส้น RSI มันกลับลงไปต่ำกว่า 30 แล้วกลับขึ้นมายืนเหนือ 30 ได้ มันก็จะเข้า condition นี้นะครับ ก็จะได้เป็น long condition ของ RSI นะครับ ตัว ID ตรงนี้ก็สามารถใส่เป็นคำว่าอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมขอใช้คำว่า buy นะครับ แล้วก็ข้างหลังขอมีคอมเมนต์นิดนึงหมดกราฟก็จะใช้คำว่าจุดเข้า buy นะครับ โอเค ต่อมาเป็น short condition นะครับ ก็เป็น ta cross under ก็คือ short condition ก็จะต่อเมื่อเส้น RSI ครับมันลงมาขึ้นไปทะลุไอตัวโซน overbought นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดกลับลงมา หลุด 70 ก็คือ RSI ต้องขึ้นไปเหนือ 70 แล้วกลับลงมา 70 ต่ำกว่า 70 ก็จะเป็นจุดเข้า short condition นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะใช้เหมือนเดิมเป็น RSI แล้วก็ข้างหลังเป็น 70 นะครับ อ่ะแล้วก็ ID ขอเปลี่ยนนี้เป็นเหมือนเดิมเป็น sell นะครับ แล้วก็ข้างหลังขอเป็น comment จุดเข้า sell นะครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ขอ plot check นิดนึงสำหรับตัว RSI แล้วก็เพิ่มโซน overbought กับ oversold นะครับก็อันนี้เป็น oversold 30 นะครับขอใช้ line style เป็น dot แล้วก็อีกอันหนึ่งทึบทึบอันนี้ก็จะเป็นโซน overbought อันนี้ 70 โอเคครับ เรียบร้อยก็กด Ctrl Enter หรือ Add to Chart นะครับอ่ะเราก็จะได้ RSI strategy ขึ้นมานะครับ ก็คือไว้เช็คว่าเวลามันแตะโซน oversold หรือ overbought เนี่ย ถ้าเราเข้าตามที่มันอยู่แบบโซน oversold overbought มันจะได้กำไรไหมนะครับ ก็ก่อนอื่นขอมาเช็คตัว strategy ก่อนนะครับว่าเข้าถูกไหมนะครับ ก็อย่างนี้จุดเข้า buy ก็คือก็ต่อเมื่อเมื่อกี้มันต้องลงเนาะถูกปะมันต้องลงต่ำกว่าโซน oversold นะครับก็คือ 30 แล้วก็กลับขึ้นมาจากแท่งนี้แล้วก็แท่งนี้ 28 ตรงนี้ยังไม่ถึงชึบอ่ะอันนี้เกินแล้วเป็น 39 ก็คือจาก 28 แท่งนี้นะครับขึ้นมา RSI อันนี้เป็น 39 จะเป็นจุดเข้า buy นะครับก็ตรงนี้ถูกไหมก็ถูกนะครับ ก็คือพอมันเกิด condition ที่แท่งนี้ปุ๊บมันก็คือจะเป็นตอนปิดแท่งเนาะเสร็จแล้ว มันจะเข้าให้ตอนราคาเปิดของแท่งถัดไปนะครับ ก็ถูกต้องมาดูฝั่ง sell กันบ้างฝั่ง sell ฝั่ง sell ของเราก็คือเมื่อ RSI ขึ้นไปสูงกว่า 70 นะครับก็ตัวนี้สูงกว่า 70 แล้วตัดกลับลงมาต่ำกว่า 70 ก็คือแท่งนี้สูงกว่า 70 แท่งนี้ต่ำกว่า 70 พอต่ำกว่า 70 ปุ๊บอ่ะโอเค เข้า sell จุด open ของแท่งถัดไปนะก็ถูกต้องนะครับ อ่ะลองมาดูตัว overview กันนิดนึงนะก็อันนี้สำหรับตัว XAU นะครับทองคำก็คือ time frame 5 นาที ถ้าเข้าตาม condition เมื่อกี้นะครับก็ win rate อยู่ที่ 74%เลยนะครับ แล้วก็ net profit อยู่ประมาณ200อันนี้คิดว่าน่าจะตั้งไว้ที่ 1 จุดต่อ 1 USD นะก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ strategy RSI วันนี้นะครับ ก็ครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตัว strategy.exit กับ strategy.close เพิ่มนะครับ วันนี้ก็จะมีแค่ strategy.entry อันเดียวอ๋อที่อันนี้ที่มี strategy.entry อันเดียว แต่ว่าไม่มี strategy.exit กับ strategy.close แต่มันสามารถปิดได้นะครับ ก็เพราะว่าตัว condition ของเรานะครับมันเป็นการที่เราเปิดที่โซนด้านล่าง แล้วก็มาเปิดปิดที่โซนด้านบน ก็คือเหมือนมันปิดเปิดแบบเป็น condition ที่วน loop กันไป ฉะนั้นมันเลยไม่จำเป็นต้องมี strategy.exit หรือ strategy.close ก็ได้นะครับ มันก็จะสามารถเปิดปิดไปได้เรื่อยๆวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสอนตัว strategy.close กับ exit เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะให้ strategy ของเรามันdynamic มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถเข้าไปคุยใน Discord หรือว่าถามที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ